ประสบการณ์ดูหนังที่ไม่ต่างกับการตกอยู่ในเหตุการณ์จริง และเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ตื่นเต้นสมจริงที่สุดให้กับผู้ชมภาพยนตร์ เสมือนตกอยู่ในมหันตภัย Deepwater Horizon ด้วยตนเอง ปีเตอร์เบิร์กผู้กำกับภาพยนตร์ เจ้าของผลงานฮิตอย่าง Battleship และลอเรนโซ ดิโบนาเวนทูราผู้อำนวยการสร้าง ทุ่มเม็ดเงินสูงถึง 160 ล้านเหรียญ หลีกเลี่ยงการใช้ CG หรือการใช้โมเดลจำลอง แต่ขอเลือกที่จะเนรมิตแท่นขุดเจาะน้ำมันขึ้นมา ให้มีขนาดใกล้เคียงกับแท่น Deepwater Horizon ของจริงมากที่สุด ซึ่งทีมงานนำโดยผู้ออกแบบงานสร้างคริสซีเกอร์จาก X-Men First Class ต้องใช้เวลาถึง 8 เดือนในการสร้างแท่นนี้ขึ้นมา ในแท้งน้ำขนาดยักษ์ที่เปรียบเสมือนมหาสมุทรรวมถึงการเก็บรายละเอียดห้องทำงานส่วนต่างๆของลูกเรือ หรือแม้แต่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้งานได้จริง นับได้ว่าแท่น Deepwater Horizon เป็นหนึ่งในฉากที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาในโลกภาพยนตร์
The number of people was probably around about 250 on it, of which there was like 65 welders.
It's staggering. And listen, one of the reasons we hired Chris Segers is because he has a history of working on a lot of Tony Scott movies who built things.
Our main deck is 53 feet in the air. Our heli deck is another 14 feet on top of that. The tank size is 350 by 250 feet, 2.5 million gallons.
และในช่วงชั่วโมงวิกฤต ภาพเหตุการณ์ระเบิดของ Deepwater Horizon จะเต็มไปด้วยภาพที่น่าตกตะลึงสำหรับผู้ชมอย่างแน่นอน เพราะทีมงานใช้ไฟจริง ๆ ในฉาก และกับตัวนักแสดงระหว่างถ่ายทำรวมทั้งโคลนจริง ปริมาณหลายแสนแกลลอนต่อวัน ในขณะที่ฉากระเบิด ผู้กำกับได้ลูกเรือตัวจริง ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์มาร่วมเป็นที่ปรึกษา เพื่อให้ภาพของหายนะเกิดขึ้นตรงตามความเป็นจริงมากที่สุด
Shrapnel like flying everywhere. Everything's hot too. Everything was on fire. It's like a frying pan. It's kind of crazy.
And we bring in the fires as close as we can, as big as we can. We make it as smoky as we can.
People was like, yeah, we're just going to light you on fire for a little while. It's not a lot of fire. And they start putting these gel suits on you and they're pouring all this stuff down you and all this stuff. I'm like, this is not a good idea.
Deepwater Horizon ฝ่าวิบัติเพลิงนรก 29 กันยายนนี้